รายการฟ้าห่มดินสวัสดีครับ สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน เป็นหน่วยงานของรัฐที่จะเป็นกลไกสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรผู้ยากจน ให้เข้าถึงสิทธิ์ในการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินอย่างถูกต้องและเป็นธรรม รวมถึงพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้คนไทยมีที่ทำกินมีกินมีใช้รายได้ยั่งยืน เชิญรับชมครับ
สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน หรือเรียกง่ายๆนะครับว่าธนาคารที่ดิน เป็นหน่วยงานของรัฐประเภทองค์การมหาชน สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับธนาคารที่ดิน ภารกิจนะครับก็จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ให้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ทุกวันนี้ที่ดินมีปัญหา ไม่ว่าที่ดินของรัฐหรือเอกชน โดยเฉพาะเอกชนนะครับ ที่ดินกระจุกตัว ก็มีพระราชบัญญัติภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง มาช่วยขับเคลื่อน ก็ไม่พอครับ ต้องมีธนาคารที่ดินจะมาแก้ปัญหา ลดความเดือดร้อนที่ทำกิน วิธีการนะครับ พี่น้องเกษตรกรแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเกิดมาไม่มีที่ดินทำกินเลย หนึ่ง ต้องเป็นสัญชาติไทย มีบัตรประชาชนสถานหลัก แล้วเดือดร้อนที่ดินทำกิน ไม่เคยได้ที่ดินจากหน่วยงานของรัฐมาก่อนเลย วิธีง่ายๆครับ รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์การเกษตร แล้วไปหาที่ดินทำกิน วิธีการของเราก็จะออกแบบร่วมกับพี่น้องเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม ที่เหมาะสมในวิถีชีวิตที่จะเดินทางมาหากินไม่ผลกระทบในการดำรงชีวิต หลายๆองค์กรเนี่ยส่วนมากจะจัดการหรือสั่งการ แต่องค์กรนี้แบบมีส่วนร่วม เราจะให้ชาวบ้านถึงนักเกษตรกรมาช่วยออกแบบ เพราะจะแก้ปัญหาโดยตัวเขาเอง เราต้องฟังเขาตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขเราเข้าโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืน ถ้าคนได้สิทธิดินทำกินแล้วไม่สามารถเข้าโครงการนี้ได้ เราคิดค่าธรรมเนียมถูกมากครับ อัตราดอกเบี้ยร้อยสามต่อปี ผ่อนสามสิบปี ตัวธนาคารที่ดินนะครับ ก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักการใหญ่ๆ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาทำการเกษตร วันนี้เราดำเนินการไปแล้วนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไปแล้วประมาณ สองพัน ครัวเรือน เนื้อที่ประมาณ เก้าพัน กว่าไร่ ทั่วประเทศ สี่ ภาค สี่สิบ จังหวัด ประสบสำเร็จนะครับ ถ้าปีไหนพี่น้องประสบปัญหาไม่ว่าภัยพิบัติพืชผลตกต่ำต่างๆ เราสามารถมาคุยนะฮะมาปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆได้ เช่นขอพักหนี้นะฮะเนื่องจากภัยพิบัติลดเงินต้นดอกเบี้ยดำเนินการได้ครับ อย่างเช่นนี้ฮะ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่เชียงรายงดคิดดอกเบี้ยไม่ต้องส่งเงินต้นเป็นเวลาหนึ่งปี ผมมีอีกโครงการหนึ่งครับโครงการแก้ไขป้องกันที่หลุดมือรายประเจตกลุ่มนี้ก็คือหนี้สินครัวเรือนเป็นหนี้สินเขาจะโดนยึดที่ดินทำกินขายฝากจำนองผมก็ช่วยมาประมาณสี่ร้อยราย ให้ที่ดินครบสิทธิ์กลับมาเหมือนเดิมนะฮะแล้วมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ก็คือการเป็นการแก้หนี้สินครัวเรือนของของพี่น้องกลุ่มนี้ ประมาณห้าร้อยรายก็ไปตอบโจทย์รัฐบาลนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้อง มีรายได้ มีอาชีพมีที่อาศัยให้มั่นคง ในอนาคตถึงนโยบายต่อไปนะฮะเราก็ต้องจัดตั้งธนาคารที่ดินแล้วก็จะดูแลประชาชน ให้มีที่ทำกินทั่วประเทศเราจะมีโมเดลใหม่เพิ่ม เรื่องแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยด้วย ที่ดินยังไม่พอนะครับที่อยู่อาศัยด้วยสุดท้ายนี้นะครับ ทางรัฐบาล มีนโยบายชัดเจนเลยว่า จะให้ประชาชนมีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ธนาคารที่ดินก็จะตอบโจทย์เชื่อมโยงกับนโยบายรัฐบาลตามภารกิจ ของธนาคารที่ดินคือกระจายการถือครองที่ดินเป็นธรรมและยั่งยืน ให้พี่น้องเกษตรกรประชาชนมีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง
ธนาคารที่ดินในวันนี้นะครับนับว่าเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยสร้างโอกาสและความสุขให้กับประชาชนผู้ยากจนโดยแท้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนองนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยให้มีความมั่นคงและยั่งยืน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน เพื่อคนไทยมีที่ทำกิน มีกินมีใช้รายได้ยั่งยืน